สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Flagship Store สาขารัชดานะครับ ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของโชว์รูมของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยอาคาร 2 หลัง ซึ่ง flood ด้วยแสงธรรมชาตินะครับ ในการที่จะยกระดับประสบการณ์ในการเลือกซื้อกระเบื้องของทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าโชว์รูมของเราเนี่ยประกอบไปด้วยโซนที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนกระเบื้องนวัตกรรม โซนกระเบื้องแผ่นใหญ่พิเศษ หรือแม้กระทั่งเป็นโซนกระเบื้องที่มีสีสันให้เลือกมากมายนะครับผม จะมีโซนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามกันไปดูได้เลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซนที่เรียกว่า W Penthouse นะครับสำหรับในโซนแรกของเรานะครับในโซนของนวัตกรรมเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า Nine Innovation นะครับ Nine Innovation เป็นโซนที่ใช้ในการบอกเล่าเรื่องราวของนวัตกรรมที่เรามีกับกระเบื้องของเรานะครับซึ่งไม่ใช่แค่เป็น panel แล้วมีกราฟิกเฉยๆนะครับเรายังมีโซนที่เป็นโซนที่เรียกว่า demonstration zone จะมีกระเบื้องมาตั้ง แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะทดลองการซึมน้ำการกันลื่นตรงบริเวณนี้ได้นะครับผมส่วนในเรื่องของโซนที่เป็น W Penthouse นะครับเป็นความตั้งใจของเราเองนะครับที่อยากให้ Mock Up เนี่ยมีลักษณะที่เชื่อมต่อกันนะครับต้องบอกว่าข้อจำกัดของการทำ Mock Up ในหลาย ๆ ครั้งของร้านขายกระเบื้องเนี่ยคือ Mock Up ในแต่ละ programming นะครับจะแยกกันอยู่ วันนี้ครับ WDC ตั้งใจทำให้คอนเซปต์ของ Mock Up เชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันทำให้ programming ต่าง ๆ นะครับได้ถูกร้อยเรียง สร้างประสบการณ์เชิง space ให้กับผู้ที่เข้ามาเลือกกระเบื้องของ WDC ครับผม และในอีกโซนสุดท้ายนะครับในเรื่องของโซน Corporate นอกเหนือจากการตั้งรางวัล achievement ต่างๆ ของแบรนด์นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นก็คือลักษณะของแกลเลอรี่ของเรานะครับในเรื่องของ Tile Gallery เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไซส์ของกระเบื้องว่าเรามีกระเบื้องแบบไหนให้บริการบ้าง ลักษณะดีไซน์ ความหลากหลาย วาไรตี้ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้า สีสัน และก็ลวดลายนะครับต้องบอกว่าวันนี้มีครบมากทีเดียวที่ W Penthouse ครับผมอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจสำหรับชั้น 2 นะครับ คือโซนที่เรียกว่า Tiles Lab นั่นเอง Tiles Lab ของเรานะครับ เป็นพื้นที่ที่เราตั้งใจให้แสง skylight เนี่ยส่องลงมาให้เห็นสีที่แท้จริงของกระเบื้องนะครับ เนื่องจากอาคารชั้น 2 เนี่ยต้องบอกว่ามีกระเบื้องให้เลือกมากมายเลย โซน Tiles Lab นี้เองนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นสีที่แท้จริงของกระเบื้องได้อย่างง่ายดายครับ และระหว่างโซนของอาคาร 1 และอาคาร 2 นะครับ เราจะมีโซนที่เรียกว่าโซน transition นั่นเองนะครับ โดยที่โซน transition นี้เองนะครับจะเป็นลักษณะของ courtyard ที่มีการโชว์ mock up ในเรื่องของสระว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ตรงนี้เองเราอยากที่จะนำเสนอในเรื่องของสินค้ากลุ่มที่เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า holistic invention นะครับ คือกระเบื้อง1ดีไซน์มีทั้งผิวหยาบและผิว matte อยู่ในตัวเดียวกัน สามารถนำเอาผิวหยาบไปใช้ที่ขอบสระว่ายน้ำและผิว matte ในสระว่ายน้ำก็จะสร้างความสวยงามในเรื่องของดีไซน์ที่เป็นเนื้อเดียวกันได้มากขึ้นกว่าเดิมครับผม และอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารหลังหรือที่เราเรียกว่า Exhibition Hall นั่นเองนะครับ Exhibition Hall นะครับประกอบไปด้วยโซนที่มีความน่าสนใจมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ที่เราเรียกว่า European Tiles นั่นเองนะครับ European Tiles เป็นการรวบรวมกระเบื้องจากทวีปยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสเปนหรืออิตาลีมาให้ทุกคนได้ชมกัน อีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะครับ จะเป็นโซนที่เรียกว่ากระเบื้อง Big Slab นั่นเอง จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่พิเศษที่มีความใหญ่ถึง 3.2 เมตรคูณ 1.6 เมตรครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีโซนที่เรียกว่า VC Mall Corridor เป็นพื้นที่ในการสร้างประสบการณ์ในการมาเลือกซื้อกระเบื้อง ที่จะประกอบไปด้วยโซนที่เป็นการโชว์กระเบื้องแต่ละแผ่น และโซนที่เป็น Mock Up นั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโซนที่เป็น partner ของเราอย่างแบรนด์สุขภัณฑ์ชื่อดัง 3 แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Toto Kohler และก็ Grohe ครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ WDC Showroom Flagship Store สาขารัชดานะครับ ถ้าใครอยากที่จะมาเปิดประสบการณ์ในการเลือกซื้อกระเบื้อง ที่มีทั้งนวัตกรรม ดีไซน์ และก็ความคุ้มค่านะครับ สามารถเรียนเชิญได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นดีไซเนอร์ สถาปนิก หรือ End User นะครับ WDC Flagship Store ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม